หนังสือยกเลิกเมื่อวาน
เออ
อ่า
อืมรู้สึกเสียดายค่ะ ความจริงรู้สึกเสียดาย เพราะว่าเข้าใจว่ารู้ว่าค่ะว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานมากๆ แล้วก็คือตอนไปถ่าย วี ที อาร์ ค่ะ แล้วก็จัดทุกอย่างเต็มพร้อมให้แฟนๆนางงาม พร้อมกับแฟนแฟนๆมาร์คต้วนและพีพีละค่ะ เห็นอะไรที่ที่เขาอาจจะไม่คุ้นเคยจากสาสายนางงามอะค่ะ ก็เสียดาย แต่ว่ายังไงก็อยากฝากทุกคนเชียร์แล้วก็ดูการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้อยู่อะค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีอะไรที่สนุก
อืม
มีอะไรที่น่าตื่นเต้น
อืม
แล้วก็อยากให้แบบทุกคนเชียร์สาวๆอะค่ะ ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศเรา
ค่ะ
อ่า
จริง ๆ คือเราก็รู้เมื่อวานเลยกะทันหัน ไม่ได้แบบว่ารู้มาก่อนล่วงหน้ามีข่าวแว่ว
เราได้รับการแจ้งเมื่อไหร่
ๆ อะไรมาก่อน
หนูรู้เมื่อวานเลยค่ะ เมื่อวานทำงานแล้วเสร็จแล้วก็แบบเปิดโทรศัพท์แล้วก็เห็นเห็นว่าถูก cancel ก็เลย ก็พร้อมทุกคนนะคะพร้อมทุก
อา
อ่า
เม้าท์มอยกันในกลุ่มเพื่อน
คน
ๆ ไหมว่า มันเกิดอะไรยังไงขึ้น อะไรอย่างงี้
ไม่อะค่ะ เพราะว่ารู้ว่ามันมันเป็นสิ่งของฝั่งฝั่งที่เรา control ไม่ได้อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันคงมีหลายองค์ประกอบ ก็เลยไม่อยากไปตีเรื่องที่ที่ไม่ถูกต้องมากกว่าใช่
อา
จริงๆนางสองสี่เจ็ดเขาแจ้งเรามาว่ายังไงบ้าง
ให้เหตุผลว่ายังไงไหม หลังจากที่พอเขาส่งหนังสือประกาศแล้ว แล้วเขามีแจ้งมาส่วนตัวหลังไมค์อะไรไหมว่า มันเกิดอะไรยังไง
ไม่มีไม่มีการพูดหลังไมค์เลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ที่ทุกคนรู้ก็คือทุกที่ฝั่งเรารู้กันหมดแบบรู้ด้วยกันหมดอะค่ะ
อ่ะแล้วถ้า อ่ะแล้วทางกองประกวดเขาได้ให้เหตุผลยังไงบ้างหรือว่าทางกองประกวดเราอ่ะ
ทางกองไม่ได้ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรอะค่ะ แล้วความจริงแอนยังแอนยังไม่ได้คุยกับกองประกวดเลย
อ่า
เอ่อเพราะว่ามันก็แค่เมื่อคืนเองอะ
อ่าอ่าอย่างอย่างอย่างแอนด้วยความที่เราก็ทราบดราม่ามาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นจนถึงตอนเช้าของเมื่อวานเราคิดไหมว่ามันจะ
<laughs>
มาจนถึงขั้นเนี้ยเออ
เออจนถึงขั้นคำว่าต้องยกเลิก
ไม่อะค่ะ ความจริงแอนแอนเสียดายเพราะแอนก็แบบอยากชุดว่ายน้ำอะแอนแอนชอบชุดว่ายน้ำ
อ่าอ่า อ่า อ่าแสดงว่าแอนก็ไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะต้องยกเลิกขนาดนี้
ไม่ค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าแบบเวลาการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีหลายองค์ประกอบอะมันก็มีสิทธิ์ที่ที่มันไม่ไม่ตามแผนก็เสียดายที่งานนี้ก็เป็นงานที่เป็นงานที่ไม่ได้ตามแผนนะคะ
อ่าอ่า อ่า อืม อ่า อ่ะแอนรู้สึกไงว่าดราม่ามันเกิดจากการเรื่องบัตรก่อน
เออ
อธิบายดราม่าให้หนูได้ไหมคะ
ก็คือดราม่าคือแบบว่าหน้าปกอะมีแค่พี่มาคนเดียวแต่ไม่มีพีพีแต่หลังบัตรมีเราสี่คนนางงามหลายคนเลยถามว่าทำไมถึงไม่ให้พีพีขึ้นไปอยู่หน้าบัตรด้วยทั้งที่ก็เป็นผู้ร่วมโชว์
ความจริงอันนี้แอนก็แอนก็ไม่รู้อะค่ะเพราะแอนก็ไม่ได้เป็นคนที่ที่ทำบัตรไม่ทราบเหตุผล
ไม่ได้ทราบเหตุผล อืม
แต่ว่าก็ก็เข้าใจแฟนคลับพีพีนะคะเพราะว่าเขาก็รักพีพีกันอ่ะ
อ่าเขาก็อยากไปดูกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอย่างนี้เพราะ
แล้วใครไม่รักพีพีอ่ะ
อ่ะแสดงว่าก่อนที่จะมีคำสั่งยกเลิกแอนก็มีคิวที่จะต้องไปซ้อมนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ก็มีคิวล่ะค่ะ มีคิว มีคิวตามที่ที่การทุกโชว์อ่ะต้องมีคิวซ้อมอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ่าอ่าทีนี้พอมันยกเลิกไปเราสามอีกสามคนได้คุยไหมเราแล้วก็อีกสามคนอ่ะ
มันแค่เมื่อคืนในงานหนูยังไม่ได้คุยกับใครเลยใช่ใช่ค่ะใช่
ตั้งรับไม่ทัน เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าพี่ๆนางงามทุกคนนะคะ ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ทุ่มเทกับการเตรียมตัวมากๆเลย
อ่า
แล้วก็ แบบเรารักกันเดินบนเวทีอะเนาะเราถึงถึงเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกเสียดาย แล้วก็รู้ว่าพี่ๆก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน
อ่าอย่างแสดงว่าตอนนี้เขาก็ต้องคืนคิวมาให้เราใช่ไหมเพราะ MUT Max กับ MUT เวทีใหญ่มันคนละกิจกรรมกันถูกปะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เออ อ่ะพี่ก็ถามนะ MUT Max มันคืออะไรแล้วมันเราต้องไปทำอะไรบ้างหลายคนยังงงว่าแล้วนางงามสี่คนไป
เออ ไปทำอะไรกับเขา
มีเออ
เนี่ย
คือ MUT Max อะค่ะ เป็นเหมือนแบบเป็นแฟชั่นโชว์ก็จะเพิ่มแบบอีกมุมมองหนึ่งกับเวทีนางงามนะคะ
อา
ที่แบบโยนสายแฟชั่นเข้ามาได้ด้วย
อา
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เชื่อว่าแบบหนูพี่นัทพี่มาริยาแล้วพี่ด้ามันก็มีการมีมีสายแฟชั่นเข้ามา
อืมอ่าอ่าอ่า
ก็เลยพวกเราอะค่ะ ก็มีหน้าที่การ showcase นั่นความเดินสับก็มีแบบผสมแฟชั่นโชว์ผสมการประกวด
อ่า
อา
แล้วเราก็มีเป็นเป็นเป็นเวทีของแบบมาร์คต้วนที่ได้ได้ร้องเพลงอะค่ะ ก็อยาก อยากโชว์ว่าสองฝั่งอะเข้ามารวมกันได้
อ๋อ
ก็คือเป็นทั้งโชว์
แล้วก็อยาก entertain นะคะใช่
อ๋อ คือเราก็เหมือนเดินแบบในคอนเสิร์ตของเขา
อ๋อ
อย่างงี้เปล่า?
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เออ
ใส่ชุดว่ายน้ำด้วย
ใส่ชุดว่าย
อ่ะไม่
โอ๊ย
น้ำ
งั้นถาม
ถ้าถ้าไม่พลาดก็ต้องได้ใส่ชุดว่ายน้ำต่อหน้ามาร์คต้วน อย่างเงี้ยเหรอ?
เออ
ก็คงอย่างนั้นเนาะยังไม่ได้
ยังไม่ได้ปล่อยให้เขาได้เห็นเห
ไม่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 
ไม่ได้คิดเลยอะ
รอ?
คือเรามีเดินแบบด้วยหรือเราต้องมีโชว์ของเรานางงามด้วยมั้ย
เดินแบบค่ะอย่าให้หนูร้องเพลง
อย่างเดียวเลย
ไม่ไหว
ก็เราภาษาอังกฤษกันหมดเลยสี่คน accent ได้หมด
ไม่ได้ค่ะ หนูเสียงแตกร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออ อ่ะจริงจริงๆเราก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะยกเลิกเรามีความเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ามันจะต้องแบบว่าเป็นการเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
ฟิตเฟิตร่างกงร่างกายมาเนี่ย
ก็มีการออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีการแบบอยากหักสะโพกได้มากขึ้นก็มีแบบ
อาหัก
เออ
ฝึกเดินแบบ แต่ความจริงไม่เสียดายเรื่องการฝึกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แอนใช้ในงานของแอนทุกๆวันนี้ได้เดินแบบอะไรอย่างงี้แฟชั่นนางแบบมันก็เป็นสิ่งที่แอนทำอยู่ตอนนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อา
อ่าอ่า
อา
ก็ก็ไม่เสียดายตรงนั้นเพราะ
อ่ะแล้ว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 พอเวทีใหญ่อ่ะที่ต้องมีรอบ final เราต้องทำอะไรไหมมี
เวทีเวทีใหญ่
ประกวดประกวดประกวด
เวทีเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อ่ะที่ต้องประกาศรอบ
อ่า
final อ่ะ
หมายถึงหมายถึง
หนูต้องมีไปโชว์
เราอ่ะ
อ๋อ
มีไปโชว์ไปจอยไหมอะไรเงี้ย
ที่เรา เรามีคิวอะไรตรงไหน
อ๋อหนูไม่มีค่ะที่ยังไม่ได้แจ้งอะไรมาที่หนูต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือหนูยังช็อกอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าเรื่องการประกวด final หนูก็คิดว่ามันไม่มันหนูอำลาแล้วอะค่ะ
อ่า
อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของแอนนา
อ่า
อา
แล้ว แล้วก็อยากฝากทุกคน
อ่า
เชียร์เชียร์แอนนาด้วย
อ่า
เพราะว่าการอำลามันก็เป็นแบบมัน emotional อะค่ะ
อ่าตอนนี้แอนนาอยากฝากบอกอะไรตอนนี้มันคือแฟนนางงามปะทะกับแฟน
เออ แอน
ด้อมพีพีอยู่เราอยากจะฝากตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ
แอนอยากบอกว่าแอนอยากบอกว่าอย่าปะทะกันเลยดีกว่า เพราะว่านางงามทุกคนกับพีพีก็ไม่มีไม่มีอะไรกันความจริงเราก็ร่วมงานด้วยกันแล้วก็แอนก็เจอพีพีหลายครั้งแล้วอะค่ะแล้วก็แบบ happy ด้วยกันตลอดแซวกันตลอดก็คือเราไม่มีอะไรกันก็ไม่อยากให้ด้อมทั้งสองด้อมอะค่ะมามามาปะทะกันเลยค่ะ
อืมคือไม่อยากให้ประเด็นตรงนี้ทำให้ขัดแย้งกัน
ใช่ค่ะใช่เพราะเราไม่มีอะไรกันจริงๆอะค่ะ
อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแฟนเรามาด้วยอ่ะ
อา มาคุมทุกงานหรือเปล่าคะ
แฟนหนูเหรอไม่ค่ะไม่คื
เออ <laughs>
อคือเขากำลังจะบินกลับ แล้วเพราะมันเป็นความรักระยะทางหนูพูดถูกปะ
ระยะไกล ระยะ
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 ไกลไกล
ไกล
เออเออ
เอ่มมันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคอีกสองวันเขาต้องกลับแล้ว เราก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่จริง ๆ แล้วเราก็จะไม่ได้เจอกันอีกนาน ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นงั้นมาวันนี้ไหมมาโชว์แล้วก็ Supergoop มันเป็นแบบ
อ่ะ
แบรนด์ที่เราใช้กันทั้งคู่ ก็เลยรู้สึกว่าเขามาเถอะ
จริงๆเขามาดูเราเรามาดูเขาเขามาดูเราทำงานบ่อยไหมอ่ะ
เก็บเกี่ยวช่วง
ก็ไม่บ่อยนะคะ ไม่บ่อยไม่บ่อย แต่ว่างานไหนที่เขามาได้อะที่แบบมาโชว์ support อะเขาก็มาค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดป้องอะไร
อืม
อา
ปิดป้องหนูพูดถูกปะ
ไม่ได้ปิดบัง
ปิด
ไม่ได้ปิดกัน
ปิดบังปิดบัง ปิดบัง
เออ
ปิดบังอะไร
อ
อ่
ก็อยากให้
า
า
เขารู้แล้วก็แบบเหมือนว่าหนูไปญี่ปุ่นอะหนูก็ไปดูเขาเอ่อ
อา
train
อ่า
เพราะว่าเหมือนมันเข้าใจงานได้มากขึ้น
อ๋อ
แล้วเวลาเข้าใจงานของกันและกันได้มากขึ้นอะมันจะมันจะ
อา
strong กว่า
อ่าก็จะได้รู้ว่าเออฉันไม่มีเวลาเพราะว่าฉันทำงานอย่างนี้อย่าง
อา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี้ จริงๆระยะทางมันมีผลไหมกับการที่แบบว่าบางทีไม่มีเวลาหรือเวลาไม่ตรงกันอย่างญี่ปุ่นมันอาจจะเลยมาสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
โอ้ มีมีเยอะเลยค่ะ ต้องพูดว่ามีเยอะ แต่ว่ามันหนูคิดว่าความรักก็คือการเลือกที่เรารักกัน
อา
อย่าแซวหนูหนูพูดความจริง
จะถามว่าดีอันนี้เล่าหรือว่าอันนี้คือยังไงอวดเออเออ
<laughs> ไม่อวดหนูคิดว่าแบบเพราะหนูมีคนมาถามหนูเยอะแล้วว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
ความรักระยะ
นะ ไกลเนี่ย อ
ไกล
ก็คือวิธี
า
เออ
ประคับประคอง
ใช่ใช่ค่ะมันมันเป็นความเข้าใจกันจริง ๆ ความเลือกที่จะรักกันทุกๆวันนี้
อ่าอ่า
แล้วก็ support กันนะคะ support สำคัญมาก
อืม
เอ่อ อย่างเขาอยู่ญี่ปุ่นเป็นหลักเลยเหรอคะ
อืม
หรือว่าอยู่ที่ไหนเป็นหลัก หรือเขาอยู่
ๆอยู่ญี่ปุ่นเป็นหลักเลยค่ะ เจอกันปีละครั้ง ปีละสองสามครั้ง
ปีละครั้งนี่มาอยู่ได้เป็น long term นานแค่ไหน?
ครั้งนี้เขาอยู่มาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
แค่เดือนเดียวปีหนึ่งเจอกันอย่างแค่เต็มเดือนเดียว
เดือนหนึ่ง ปีหนึ่งถ้าแบบรวมรวมตลอดรวมแบบทุกๆวันนะคะน่าจะแบบปีหนึ่งเจอกันรวมกันสองเดือน
อ๋อ แล้วอย่างงี้ก็คือเป็นช่วงเก็บเกี่ยวที่เขาก่อนจะกลับ ก็ต้องเก็บเกี่ยวใช้เวลากับเราให้มากที่สุด
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นเวลาที่เขาได้พักผ่อนด้วยไงคะก็แบบ
อา
ประเทศไทยเป็นประเทศที่
น่าพักผ่อน
น่ามามากเขาก็
อา
อืม
เลือกที่จะมาค่ะ
เออแล้วในขณะเดียวกัน ชิ แอน ชิลีไม่บินไปหาเขาที่ญี่ปุ่นบ้างเหรอคะ?
บินค่ะบินค่ะบินบินบินแต่ว่าหนูก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเป็นแบบเดือนเหมือนที่เขาเขามาได้
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
อืมอืมอืม
เป็นเดือนเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะหนูอยากทำงาน
เออไม่งั้นพี่ถามเลยว่าเขาภูมิใจกับเราแค่ไหน
เออ
จากการที่มีแฟนเป็นนางงามจนมีแฟนทำงานในวงการบันเทิงและจนมีวันเนี้ย
หนูคิดว่าที่คุยกันนะคะ หนูคิดว่าเขาภูมิใจในการที่หนูแบบตั้งใจในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูเต็มที่กับนั้นมากกว่า เขาเป็นพี่ไม่ต้องเข้าใจเขาเป็นฝรั่ง
อ่าเข้าใจ
อา
แล้วเวลาเขาเป็นฝรั่งอะเรื่องแบบกระแส
ละเอียดละอ่อนอะไรเงี้ย
เรื่องแบบคนตามเรื่องนี้เขาไม่ค่อยไม่ค่อยแบบให้ใส่ใจแล้วกันพูดอย่างนั้นแบบในฐานะแบบเป็นแฟนนะคะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าเขาอ่าอ่า
อา
เอ่อเขาก็แบบดูในฐานะหนูทำงานหนักแล้วหนูตั้งใจทำงานแล้วหนูรักในงานงานของหนูมากกว่า แล้วเขาก็ภูมิใจตรงนั้น
เป็น supporter ที่ดีเลย
อืม
ใช่ไหม
Yeah.
อืม
Yeah <laughs>
<laughs>
ก็ใช่อะวันนี้เราสวยขึ้นกว่าเดิมไง
อาจ้ะ
เราโตเป็นสาวแล้วไง
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ